สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานคัดแยกสินค้านะคะ ที่คลังสินค้า kerry บางนากิโลเมตรที่ 18 ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยจ้า kerry ศูนย์กระจายสินค้า บางนากิโลเมตร 18 นะคะ เปิดรับสมัครพนักงานคัดแยกสินค้าค่ะ ทำงานครบ 6 เดือนบรรจุเป็นพนักงานประจำ รายได้กว่า 20,000 บาทต่อเดือนนะคะ โดยค่าจ้างแล้วก็สวัสดิการค่ะ เป็นค่าจ้างวันละ 350 บาทต่อวัน เบี้ยขยัน 2,000 บาทต่อเดือน เงินพิเศษสูงสุด 3,500 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าปฏิบัติงานล่วงเวลานะคะ ค่ากะแล้วก็ค่าอาหารค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ไปสมัครได้ด้วยตนเองค่ะ ที่ศูนย์กระจายสินค้าบางนา กิโลเมตรที่ 18 นะคะ ซอยวัดศรีวารีน้อยค่ะ วันที่ 26-29 สิงหาคม เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ ผู้สมัครจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 ของกรมควบคุมโรคค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0626019791 คุณโอโจ้ค่ะ 0811070447 คุณแบมนะคะ 0800476793 คุณเหมยค่ะ และ 0626041907 คุณบุ๋มค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่กำลังหางานเหมือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ